สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลกันบ้างนะคะ ที่ล่าสุดสุภโชคสารชาติ นักเตะทีมชาติไทย ลงสนามเป็นครั้งแรกให้กับต้นสังกัดใหม่อย่างสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร อดีตต้นสังกัดของเจชนาธิป โดยในนัดนี้นะคะ เช็คสุภโชค มีชื่อเป็นตัวสำรอง และได้รับโอกาสลงสนามในนาทีที่ หกสิบแปด การปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้าตัวนั้น สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอล โดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทย และสุภโชคเองก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง หลังจากที่เขาลงสนามไปเพียง สี่ นาที ก็สามารถทำแอสซิสต์แรกให้กับเจ้าตัว ในการค้าแข้งที่เจลีก ลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย มาดูกันว่าชาวอาเซียน เขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไง เราไปรับฟังกันเลยค่ะ มาฟังกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ ยอดเยี่ยมสุภโชค พิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมฟุตบอลระดับสูงอย่างเจลีก พิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลไทยพัฒนาไปถึงระดับทวีป ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะเล่น การส่งออกผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมไปยังเจลีก จะทำให้ฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นอย่างมากในอนาคตอันใกล้นี้ การสนับสนุนจากเวียดนาม มาฟังความคิดเห็นต่อมานะคะ เยี่ยมมากสุภโชค ด้วยการเปิดตัวลงสนามในนัดแรก ฉันหวังว่าคุณจะสามารถซื้อความไว้วางใจจากโค้ชมิชา เพื่อรักษาตำแหน่งตัวจริงของคุณในสนาม ชาวอาเซียนคนต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวอีกว่า ผู้เล่นที่ดีที่สุดของอาเซียน คือชนาธิปสงกระสิน ฉันชื่นชมเขาอย่างมาก ด้วยความเคารพจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีเพียงผู้เล่นของไทยเท่านั้น ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะเล่นในเจลีก เวียดนามมีผู้เล่นไม่กี่คน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาหรือสโมสรของพวกเขาไม่ต้องการกระโดดออกจากพื้นที่ปลอดภัยของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มีคนมากล่าวถึงนักเตะชื่อดังของเวียดนามว่า อย่างไรก็ตาม กวงไฮจะนำทีมปอล เอฟ ซี ตกชั้น และเขาเป็นเพียงผู้ชมบนม้านั่งสำรอง ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับไปว่า เอกี้และวิธานยังคงไม่มีสโมสรต่อไป แม้แต่นั่งบนม้านั่งสำรองก็ยังไม่ได้เลย ช่างเป็นตัวตลกที่น่าสงสาร ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของประเทศไทย นี่คือผู้เล่นที่มีคุณภาพในระดับที่แท้จริง ขอให้เขาประสบความสำเร็จ แม้ว่าไทยและเวียดนามจะเป็นคู่แข่งกัน แต่ฉันนับถือแนวทางการเล่นฟุตบอลของสุภโชคมาก เขาแสดงฟุตบอลที่สวยงามด้วยความกระตือรือร้นและความหลงใหล ขอให้เขาก้าวไปไกลและพัฒนาอาชีพของเขาต่อไปจากเวียดนาม มาฟังความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว สุภโชค ผู้เล่นยอดเยี่ยมและอนาคตที่สดใส เขาจะเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเร็วๆนี้ ขออภัยกับชาวเหงียนด้วยนะ ตอนนี้คุณมีคู่แข่งแล้ว ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมประเทศไทยว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีนักเตะที่มีคุณสมบัติเข้าแข่งขันในเจลีกและเคลีกได้ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมสุภโชคว่า เขาเป็นนักเตะที่ไหลลื่นอย่างกับปลาไหล โชคดีนะสุภโชค ต่อมานะคะ ยินดีด้วยสุภโชค แต่ฉันชอบน้องชายมากกว่า นั่นก็คือสุพนัท ความคิดเห็นต่อมาค่ะ สุภโชคและชนาธิปเป็นผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เล่นสกปรกเหมือนธีราทรบุญมาทัน นับถือจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวอินโดนีเซียซึ่งได้มากล่าวว่า ปราทามาอาหาร นักเตะอินโดนีเซียยังเก่งกว่าสุภโชค ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับแอบประชดประชันไปว่า ใช่เขาดีกว่า แต่เขาเล่นในเจลีกสอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุภโชคและชนาธิปพวกเขายอดเยี่ยมทั้งคู่ ต่อมานะคะ สุพนัทน้องชายของสุภโชคเปิดตัวที่ไหน ซึ่งก็ได้มีคนมาตอบกลับไปว่า ไทยลีกหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมสุภโชคว่า เขามีความเร็วและมีเทคนิคที่ดีมาก ต่อมานะคะ ไทยและอินโดนีเซียมีความก้าวหน้ากว่า เพราะเล่นนอกสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างจากเวียดนามที่มีทีมสนใจน้อยลง ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาแอบแซะอินโดนีเซียว่า อินโดนีเซียไม่ถูกใจสิ่งนี้ มาฟังความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอแสดงความยินดีกับสุภโชค เป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ นับเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทย เขาดีและสมควรได้รับมัน อนาคตฟุตบอลไทยและอาเซียน ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาพูดถึงกวงไห่ว่า กวงไห่เล่นในโปเอฟซี สโมสรที่ยากจนที่สุดในลีกเอิงสองของฝรั่งเศส ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวเวียดนามซึ่งได้มากล่าวว่า ยินดีด้วยเขาเก่งกว่าวิธานและเอกี้ จากตรงนี้ก็มีชาวอินโดนีเซียมาตอบกลับไปว่า กวงไห่นั้นยิ่งใหญ่กว่าเมสซี่และเนย์มาร์ ความคิดเห็นต่อมาซึ่งเป็นชาวเวียดนาม และเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวว่า ฉันคิดว่านักเตะที่ดีที่สุดของประเทศไทย คือชนาธิปสงกระสิน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของแฟนกีฬาอาเซียน ที่ได้มากล่าวถึงสุภโชคสารชาติ นักเตะตัวเก่งของทีมชาติไทย หลังจากที่เขาทำแอสซิสต์แรกให้กับตัวเอง ในเกมที่ซัปโปโร บุกไปเอาชนะโชนันเบลมาเร่ด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ในศึกเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ